จา วต สังขารา เคยได้ยินใช่ไหม หลายคนคิดว่าเป็นคาถาสะกดวิญญาณ หรือบทสวดสำหรับคนตาย แต่จริงๆ แล้วนี่คือคำสอนบาลีแท้ๆ จากพระพุทธเจ้า ที่สอนคนเป็นให้ตื่นรู้ต่างหาก บทนี้แบ่งเป็นท่อนๆ แบบนี้ Aniccā vata saṅkhārā แปลว่า สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยง ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วเสื่อมสลาย ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป Uppādavayaddhammino หมายถึงธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นได้ก็เสื่อมได้ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าความสุข ความทุกข์ ร่างกาย หรือชีวิต Uppajjitvā nirujjhanti แปลว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป นี่คือกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีพ้น Tesaṃ vūpasamo sukho แปลว่า ความสงบจากการไม่ยึดติด คือความสุขแท้จริง เพราะฉะนั้นบทสวดงานศพนี้ไม่ได้สวดให้คนตาย แต่สวดให้คนเป็นได้เห็นความจริงของชีวิต ให้เราระลึกว่าทุกอย่างชั่วคราว จงใช้ชีวิตดี ทำดี มีสติ และปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้